สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life ครับ วันนี้ผมอาจารย์ปราชญา วิสุทธิยานะครับ มานำการเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมโรมบทที่สี่ในข้อที่สิบแปดจนถึงข้อที่ยี่สิบห้าครับ
โรมบทที่สี่ข้อสิบแปดถึงยี่สิบห้า
แม้ดูว่าจะหมดหวังแล้ว แต่อับราฮัมยังเชื่อว่าจะได้เป็นบิดาของชนหลายชาติ ตามคำที่ได้ตรัสไว้แล้วว่า พงศ์พันธุ์ของเจ้าจะมากมายอย่างนั้น ความเชื่อของท่านไม่ได้ลดน้อยลงเลย เมื่อท่านพิจารณาดูสังขารของท่าน ซึ่งเปรียบเหมือนตายไปแล้ว เพราะท่านมีอายุประมาณร้อยปีแล้ว และเมื่อคำนึงถึงครรภ์ของนางซาราว่าเป็นหมัน ท่านไม่ได้หวั่นไหวแคลงใจในพระสัญญาของพระเจ้า แต่ท่านมีความเชื่อมั่นคง จึงถวายเกียรติแด่พระเจ้า ท่านเชื่อมั่นว่า พระเจ้าทรงสามารถทำสิ่งที่ทรงสัญญาได้ ด้วยเหตุนี้เอง พระองค์ทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรม แต่ข้อความว่า ทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรมนั้น ไม่ได้เขียนไว้สำหรับท่านแต่ผู้เดียว แต่สำหรับเราด้วย ที่ทรงถือว่าเราเป็นคนชอบธรรม คือเราที่เชื่อในพระองค์ ผู้ทรงให้พระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นขึ้นจากความตาย คือพระเยซูผู้ทรงถูกมอบให้ถึงความตาย เพราะการล่วงละเมิดของเรา คือผู้ที่พระเจ้าทรงให้เป็นขึ้น เพื่อให้เราเป็นคนชอบธรรม
เมื่อครั้งที่แล้วนั้นเราพูดถึงความเชื่อของอับราฮัมซึ่งเป็นตัวอย่างที่อาจารย์เปาโลได้ยกมาในบทที่สี่นะครับ แล้วก็ใช้คำว่าถือว่าหรือนับว่าเป็นผู้ชอบธรรม ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความเชื่อมีความหมายว่า การที่เรารับผิดชอบ ต่อพระวจนะของพระเจ้าอย่างตรงไปตรงมา ความรับผิดชอบที่ตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับหมายความว่า เราจะไม่ละเลยพระวจนะของพระเจ้า หรือเราจะไม่ทำเป็น เฉยเมยมองข้าม เมื่อรู้ว่าพระคำนั้นกำลังพูดถึงตัวของเรากำลังจะปรับปรุงชีวิตของเราแต่เรารู้สึกไม่สบายใจเรารู้สึกว่ามันหนักเกินไปที่จะทำตามหรือยากเกินไป หรือเราพยายามที่จะเปิดข้าม หรือไม่มาอ่านไม่มาทบทวนหรือไม่ฟังอันนั้นแปลว่าเราไม่รับผิดชอบครับ บางครั้งนะครับเราก็จะไปหาแต่พระวจนะพระเจ้าที่เราชอบที่เราคิดว่าเราจะเอาแต่พระพร แต่พระพรมาจากการเชื่อฟังครับ เช่นเดียวกับอับราฮัมนั้น ได้รับพระพรได้รับการนับเข้าไว้เป็นผู้ชอบธรรมนั้นเป็นพระพรใหญ่เป็นมหาพรทีเดียวครับเพราะว่าท่านมีความรับผิดชอบต่อพระวจนะของพระเจ้า และการที่เรารับผิดชอบต่อพระวจนะพระเจ้านั้นเราจะต้องแสดงออกนะครับไม่ใช่การที่เราบอกว่าเราเชื่อเฉยๆเมื่อครั้งที่แล้วนั้นอับราฮัมแสดงความเชื่อ ในขณะที่ท่านเองไม่มีอะไรที่ น่าจะเชื่อได้ในสภาพของสังขารสภาพของอายุสภาพของความจำกัดในเรื่องที่จะมีบุตร ไม่ว่าทางด้านของภรรยาท่านซาร่านะครับหรือตัวของท่านเอง แต่ท่านเองเนี่ย ยิ่งเชื่อมั่นว่าพระเจ้าเนี่ยจะทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นั้นเป็นไปได้หมายความว่าเหมือนตายไปแล้วแต่ฟื้นกลับมาได้ เรียกสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้นได้ และวันนี้อีกสองประการครับความเชื่อที่ท่านมีนั้นปรากฏอยู่ในข้อที่สิบเก้าข้อที่ยี่สิบและข้อที่ยี่สิบเอ็ดครับ ข้อที่สิบเก้าบอกว่า ความเชื่อของท่านมิได้ลดน้อยถอยลงนั่นเป็นประการที่หนึ่งของวันนี้ครับ และอันที่สองท่านมิได้หวั่นไหวแคลงใจในพระสัญญาของพระเจ้านั่นเป็นความเชื่อที่สองครับ และอันที่สามท่านเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์ อาจจะกระทำให้สำเร็จตามที่พระองค์ทรงตรัสสัญญาไว้นั้นทุกประการครับ สามประการนี้ สำหรับวันนี้ครับ ความเชื่อที่ไม่ลดน้อยถอยลงเนี่ยนะครับในชีวิตของเราเนี่ยเราก็จะพบสถานการณ์ที่มันยุ่งยาก ไม่สมหวัง ชวนให้ความเชื่อของเรานั้นมันถดถอย แล้วก็รู้สึกว่าเราจะถอยหลังลงเรื่อยๆแบบนี้เสมอนะครับ แต่ว่าความเชื่อเราจะต้องตั้งมั่นตั้งใจไว้อย่างนี้ว่าเราจะไม่ยอมให้ความเชื่อเราลดน้อยถอยลงนะครับ พระเจ้าจะทรงรับผิดชอบต่อสิ่งที่พระองค์สัญญาไว้ และสิ่งที่สองเนี่ยนะครับความเชื่อนั้นจะต้องเป็นความเชื่อที่ไม่สงสัยหรือแคลงใจในพระสัญญาพระเจ้า เมื่อพระเจ้าทรงให้คำมั่นสัญญาเราต้องยึดมั่นในคำมั่นสัญญาของพระเจ้ามากกว่าสถานการณ์ มากกว่าเหตุการณ์รอบตัวของเรามากกว่าความรู้สึกของเราความน้อยเนื้อต่ำใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกท่านครับเวลาที่เรารอคอยอะไรนานๆนะครับจากพระเจ้าเราก็มีความหวังใจทีแรก แต่พอมันนานไปนานไปแล้วมันเริ่มมีการเรียกร้องจาก คนจากสถานการณ์ต่างๆเราจะรู้สึกว่าทำไมมันนานเหลือเกินถึงจะมีคำตอบหรือมีความสำเร็จ มันเริ่มเกิดความสงสัยว่าเป็นไปได้หรือเปล่า และในเวลาแบบนั้นนะครับ เราจะเริ่มไม่ค่อยไว้ใจในพระสัญญาของพระเจ้า ดูเหมือนว่าคำตอบเนี่ยมันยากมันนานจนกระทั่งเราแทบจะลืมทีเดียวนะครับหรือว่าเราเองไม่วางใจอีกต่อไป อันนี้มันจะทำให้เราเกิดความแคลงใจ หรือบางทีมันเกิดการเปรียบเทียบกับคนอื่นว่า คนอื่นทำไมถึงได้รับพระพรคนอื่นทำไมได้รับคำตอบได้ประสบความสำเร็จแล้วไม่เกิดขึ้นกับเรา อย่าได้ทำอย่างนั้นนะครับมันทำให้เรารู้สึกน้อยใจแล้วก็ตีคุณค่าตัวของเรานั้น ต่ำเกินไปครับหรือแย่เกินไปแต่ให้เรามองดูชีวิตของอับราฮัม พระเจ้าทรงสัญญากับอับราฮัมไม่ได้ตอบอะไรเร็วเลยนะครับ สัญญาที่จะมีบุตรนั้นใช้เวลาเป็นระยะถึงยี่สิบกว่าปี นานทีเดียวครับ แต่ว่าก็ได้รับแล้วก็ได้บุตรที่ดีมาก ไม่ใช่เป็นแบบ ไม่สมบูรณ์หรือไม่ไม่ได้นำความชื่นชมยินดีมาเพราะว่าชื่อของบุตรชายของอับราฮัมอิสอัคแปลว่าหัวเราะแปลว่านำความรื่นเริงชื่นชมยินดีมา อะไรก็ตามที่พระเจ้าให้กับเรานั้นจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็อะไรที่พระองค์สัญญานั้นไม่เพียงแต่เราจะได้รับอย่างที่ใจเราต้องการแต่ดีกว่าที่เราต้องการครับสิทธิอำนาจของพระองค์หรือว่าความช่วยเหลือของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่กว่าความเชื่อความคิดหรือแผนการของเราอีกครับ ฉะนั้นในข้อที่สิบเก้าถึงบอกว่าเมื่อท่านพิจารณาดูสังขารของท่าน ซึ่งเปรียบเหมือนคนที่ตายไปแล้วเพราะท่านมีอายุประมาณร้อยปีแล้วเมื่อคำนึงถึงครรภ์ของซาร่าว่าเป็นหมันท่านไม่ได้หวั่นไหว แคลงใจในพระสัญญาของพระเจ้าแต่มีความเชื่อมั่นคงยิ่งขึ้น จึงถวายเกียรติแด่พระเจ้า ชีวิตเนี้ยถ้าเรายิ่งยึดมั่นเชื่อมั่นในพระสัญญาพระเจ้าแล้วก็เดินตามเนี่ยครับมันเป็นชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้านะครับแล้วก็จะได้รับผลดีจริงๆครับ ความเชื่อที่สามเนี่ยนะครับท่านเชื่อมั่นว่าพระเจ้าเนี่ยทรงฤทธิ์ แล้วก็ทำให้สำเร็จตามที่พระองค์สัญญาสองสิ่งครับพระเจ้าทรงฤทธิ์นั้นเป็นประการหนึ่งและพระเจ้าที่ทรงฤทธิ์นั้นมีความสามารถมีความรับผิดชอบที่จะทำให้สำเร็จ พระเจ้าเรียกร้องให้เราใช้ความเชื่อและให้เรารับผิดชอบต่อพระวจนะพระเจ้าเช่นเดียวกันครับในด้านของพระองค์พระองค์ก็ทรงมีความรับผิดชอบที่จะทำในสิ่งที่พระองค์สัญญานั้นให้สำเร็จครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าเมื่อเรายึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า แล้วจะล้มเหลว หรือจะได้รับความละอายไม่มีเลยครับมีแต่ความชื่นชมยินดีอย่างเต็มเปี่ยมทีเดียวครับ และความเชื่อเช่นนี้อีกครั้งครับ อาจารย์เปาโลได้เขียนว่าพระเจ้าทรงถือว่าหรือนับเข้าไว้ว่าเป็นความชอบธรรมแล้วมาถึงเราทุกคนในวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้ท่านมีความเชื่อในพระเจ้าเป็นความเชื่อที่รับผิดชอบต่อพระวจนะของพระเจ้าอย่างตรงไปตรงมาและท่านได้รับพระพรใหญ่ครับเราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้า ข้าพระองค์อยากอธิษฐานว่า ถ้าความเชื่อของเรานั้นมีเพียงเล็กน้อย และมันบกพร่องยังขาดอยู่ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเติมความเชื่อนั้นให้ทวีคูณขึ้นมากขึ้น ให้จิตใจนั้นเต็มไปด้วยความเชื่อที่จะวางใจในพระสัญญาของพระเจ้า ไม่แคลงแคลงใจ ไม่รู้สึกว่าสิ่งที่รอคอยอย่างยาวนานนั้นจะล้มเหลวหรือล้มเลิก แต่มีความมั่นใจว่าเมื่อถึงเวลาของพระองค์ เราจะได้รับสิ่งที่พระองค์ให้พระสัญญานั้นมีความสำเร็จ และมากกว่าที่เราคิดมากกว่าที่เราทูลขอพระองค์ซะอีก ขออวยพระพรผู้ที่ชม ผู้ที่ฟังผู้ที่อธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์ทุกท่านให้ได้รับพระพร รับสิทธิอำนาจ รับฤทธิเดชของพระองค์ในความช่วยเหลือของพระองค์แม้ว่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่สิ่งที่เราต้องการอยู่นั้นเต็มไปด้วยสภาพอันจำกัดเต็มไปด้วยความเป็นไปไม่ได้หรือสภาพของความมืดแปดด้านแต่ขอฤทธิเดชของพระองค์ทำให้สว่างไสวขึ้นมีคำตอบอันยิ่งใหญ่ขึ้นและได้พบกับความจำเป็นในชีวิตของเราอย่างอัศจรรย์ ขอพระพรนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สวัสดีครับ